กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Toram Online นะครับผม วันนี้เราอยู่กันในอีเวนต์ White Day นะครับผม quest ที่รับเป็นฟิเลเลียนะครับผมฟิเลเซียครับ quest เวลสองร้อยนะครับผม นี่เลยครับ รับ quest ตรงนี้กันเลยนะครับผม บอสที่เราตีนะครับ จะเป็นบอสบังเกลโดมนะครับผม ข้อมูลบอสนะครับเป็นบอสธาตุดินนะครับส่วนที่ทำลายได้จะมีทั้งหมดสามตำแหน่ง ของที่เราจะเอาก็จะมีหิน โปกัน สนับมือ แล้วก็หอกนะครับผม ถ้ายังไงเราไปเริ่มตีบอสกันได้นะครับโอเคครับ ส่วนแรกเลยนะครับผม ที่ต้องทำลายกันเลยนะครับ จะเป็นล้อทางขวานะครับผม ล้อหน้าขวา แล้วก็เป็นมือซ้ายนะครับผม แล้วก็เป็นล้อหลังซ้ายนะครับผม สามตำแหน่งครบแค่นี้แหละครับ ที่เหลือก็ใส่บอสเลยครับ บอสที่จะตีง่ายนะครับ ง่ายกว่าบอสเมใจค่อนข้างเยอะเลยครับ เพราะว่าบอสตัวนี้จะไม่ค่อยทำ skill หวือหวาอะไรมากมายครับ จะเป็นจังหวะที่ง่าย แล้วก็บอสตัวนี้จะช้าด้วยครับ นี่ครับตีเข้าง่ายมากเลย เลือดสองหลอด ในอนาคตอาจจะมีอัพจาก สองร้อยหกสิบ เป็น สองร้อยแปดสิบ หรือ สองร้อยเก้าสิบ ก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ นี่ โอ้ ปืนใหญ่แคนนอน ปืนใหญ่แคนนอน แล้วก็หลบกันครับ อันนี้แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ โอ้ จังหวะนี้ดูดีนะครับ ให้หลบมาตรงนี้ครับ หลังเส้นแดงนะครับ แล้วพอมีเส้นน้ำเงินก็เราค่อยเข้าไปครับ เส้นฟ้าครับ เพราะว่าเส้นสีแดงอันนั้นจะเป็น skill ผลักออกครับ ซึ่งพอจังหวะผลักออกเราก็จะล้มไปพอดีครับ แล้วก็ skill ฟ้าก็จะโผล่มาพอดี เราอาจจะเจ็บหนักก็ได้ครับ หรือไม่ก็ร่วงทันทีเลย ดังนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ skill นี้ก็ระวังนะครับ มันจะออกมาเป็นสองทอดอย่างนี้ครับ นี่ ถ้าจังหวะคุณผู้ชมที่เข้าไปตีใกล้ๆก็ต้องหาจังหวะหลบดีๆนะครับ ส่วน skill นี้ก็แรงอยู่ครับ ปึ้ม เห็นไหมครับน้ำโอ้โห ผมต้องค่อยๆหาจังหวะตีกันครับ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ ตีบอสต้องใจเย็นนะครับ โอเคครับ นี่ หาจังหวะได้แล้วครับ แล้วก็ใส่ไปเลย ตรงนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม ถ้าหาจังหวะดีๆนะครับ มันก็จะหลบได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ ถ้าหาจังหวะดีๆ ที่เหลือก็ใส่เลยครับ ไม่ค่อยมีอะไรครับ บอสตัวนี้ก็จะพุ่งไปพุ่งมา แต่ก็ไม่ค่อยบ่อยนะครับ ถ้ามากับเพื่อนเนี่ยโอ้โหตีง่ายมากเลยครับ อันนี้ผมมาตีคนเดียวยังตีได้แล้วครับ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายครับบอสตัวนี้ ใส่เลย แถวบ้านเรียกว่ามาสิงโต สิงโตขี่รถ <laughs> นี่ครับ แล้วก็ จบไปเลยครับ โอเคครับ ของที่ drop นะครับผม หินนะครับ หินเกลโดมนะครับผม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ เมจ สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการโจมตีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเวลาไล่บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อติดตั้งโล่ เด็กบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อติดตั้งเกราะเบา เวทเจาะเข้าบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ราคาหิน สองล้าน ก็ถูกอยู่นะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็น โบกันนะครับผม ดี โอ โบกันนะครับผม เอ ที เค สี่หนึ่งสาม ธาตุไฟ เพิ่มความเสียหายแก่ธาตุไฟบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical บวก สี่สิบ barrier อัตราส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดการระเบิดบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อติดตั้งเกราะเบา ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อติดตั้งเกราะหนัก H บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ถือว่าเป็นออฟที่ใช้ได้อยู่ครับ พอใช้ได้ แค่พอใช้ได้นะครับ ต่อไปเป็นหมัดครับผม สนับมือกูรอมนะครับผม เอ ที เค สามเจ็ดศูนย์ ธาตุไฟ เพิ่มความเสียหายแก่ธาตุไฟบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาวุธเจาะเข้าบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการโจมตีด้วยอาวุธ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้านธาตุเวทบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวทเจาะเข้าลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้านธาตุน้ำลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หน้าตาหมัดก็ประมาณนี้นะครับ ออฟก็ พอใช้ได้นะครับ แต่ก็สู้ของออฟตลาดออฟธาตุปกติไม่ได้ครับ แล้วก็หอกนะครับ Lion Glaive นะครับผม เอ ที เค แปดสามเจ็ด เพื่อความเสียหายแก่ไร้ธาตุบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการโจมตีบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้านทานอาวุธบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด damage เส้นตรงบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายการป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม พี สูงสุดบวก หนึ่งร้อย นะครับผม อันนี้ก็ออฟดีครับ ดีใช้ได้นะครับ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยครับผม โอเคครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ